สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับได้รับสายจากปู่บุญหลายสายป่าเด้อครับผมครับ สำหรับเลขของปู่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันเพิ่นมี อ่าเลขที่เด็ดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับปู่บุญหลายสายป่าครับพี่น้อง เอฟ ซี คงจำผู้ใดดีครับพี่น้องเนาะครับปีใหม่นี้ก็ยังบ่ทันได้มานำเสนอตัวเลขของปู่สักงวดเลยครับผมครับเอาลองเบิ่ง ปีใหม่ครับผมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากับแนวทางตัวเลขของ ปู่บุญหลายสายป่าเด้อครับผมครับ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเก้าครับพี่น้องเนาะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ครับ ไปสอบถามปู่กันครับผมว่าเพิ่นมีที่เด็ดแนวทางตัวเลขแบบใดครับผม ปู่กราบนมัสการครับ
เออเจริญพร
ครับ ตอนนี้ปู่อยู่ไสครับผมนี่
อยู่ภูเขียว
ภูเขียว
หนองบัวนี่ละถึงมานี่ละ
อ้าว ภูเขียวนี่ซื้อผู้ป่ะครับปู่
เออภูเขียวภูเขียวภูเลี้ยงนะ
อ๋อ ภูเขียวภูเวียง
ยังมาจะไป เมืองคน
ครับ
ไปเมืองคนขอนแก่น
สิสิไปเมืองพ้นบ่ปู่นี่
เออไปไหว้หลวงพ่อใหญ่อยู่คน ไปบุญเพิ่น
ไปเจ้าองค์ปู่นี่
ไปผู้เดียวย่างย่างแต่พุ่นละ หลายเดือนแล้วเนี่ยสามเดือนกว่าแล้ว
ตอนนั้นปู่ว่าปู่อยู่ไสเนาะ
พูนอยู่ตั้งไปไหว้พระธาตุพนมมาแล้ว
ครับ
ก็ไปไหว้หลวงพ่อพระไตรกลับมาแล้วเห็นมาอีกแล้ว
แม่นปู่ว่าปู่ตอนแรกอยู่หนองคายเนาะ
เออ ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจังหวัดเรื่อยก็ไปเลาะมาแล้ว
ครับ
วันนี้ก็จะขึ้นขอนแก่นไปพุ่นละบัดนี้ว่างานคุ้มเขาใหญ่เพิ่น
โอ้อยู่ในอำเภอเมืองพ้น
เออ
ครับ บัดนี้ เลขอันที่ปู่ส่งให้นี่เป็นจังไดปู่ครับผมไปเห็นอยู่ไสครับผม ไปไปเอาอยู่ไปเอาอยู่ไส
บ่เนี่ยไปเฮ็ดเอาบ่อยู่เขาปริวาสบางนึงนั่น ออกปริวาสแล้วก็เลยมาย่างนี่ล่ะ
ครับ
ออกมาแล้วก็มาย่างเลย
ครับ
เพราะว่าเห็นงูอยู่หัน เอาขึ้นให้งามงามเดี๋ยวเอาขึ้นให้ที่แรกคู่หนึ่งเลยเอาขึ้นให้
ครับ
สามศูนย์บ่ แค่แรกนั่น
ครับปู่
บัดนี้ จักหานาทีนี่แหละเอาขึ้นมาอีกใบหนึ่ง ก็เลยได้เลขห้าก็เลยสามศูนย์ห้าก็ให้เท่านั้นแหละบ่ให้อีกเลย
ครับ
เลยว่ามันเอาละเพราะว่าเอามาแต่ก่อนก่อนพุ่นมันก็แม่นแม่นเด้อบึ้งบึ้งให้แม่นอีหลีอยู่
ครับ
ให้แม่นมาติดตัวนี่ที่หางวดตอนอยู่
ต้องลองเบิ่งครับผม
เออเพราะว่านี่มันใจอยู่แต่ว่าปัดอธิษฐานดีๆแล้วบัดนี้ไปเสี่ยงเบิ่งบัดนี้
ครับปู่
บัดนี้ได้ได้ย่างกลับไปเบิ่งฝันน่ะนะเลขมันมาหงายให้สามตัวคนนี้มันมาหงายมันมาหงายเป็นไงเป็นเลขแปดหกห้าเนี่ยฝันนะตัวนี้
ครับ
ฝันว่ามันวางอยู่ปากหูว่ามันแม่นอยู่บ่แล้วไปถึงมาฝันอีกว่าเป็นได้ว่า
ฝันซ้ำอันนี้เป็นความฝันเป็นได้แปดหกห้าที่ครับ
เอออันฝันเนี่ยได้ย่างไปเบิ่งนั่น
ครับ
เพราะว่าเบิ่งให้แท้ๆมันเอามาคู่แรกกันให้สามศูนย์แต่ว่าหาที่พันแปดมันเอาเลขห้าขึ้นมาให้อีกมันเลขเป็นสามศูนย์ห้า
ครับ
อืมแต่ตัดเลนเอาละสามศูนย์ห้าศูนย์แบ่งกันละเลขมันออกทำนี่ละบ่เกินนี่หรอกแต่ว่าเลขมันนี่สิติดศูนย์อยู่หรอก
ติดศูนย์อยู่แต่ปู่
อืมเพราะว่าบ่ศูนย์ยังไงทั่วประเทศศูนย์เบิดแหมบ่ออกบ่มีศูนย์นี่คือสิบ่มีดอกไปห้าสิบห้าสิบนี่ละ
<laughs> ทั่วประเทศศูนย์หมด
เออศูนย์มาได้แค่ห้าสิบห้าสิบอะ
ปู่ โอ้ปู่กับศูนย์บ่ปู่
บ่บ่ศูนย์เนี่ยเบิ่งบ่ได้เบิ่งบ่ได้มันมันธรรมะมันสิระเบิดบ่ได้บ่ได้ห้ามไป
<laughs> อ๋อมันบ่ได้เนาะปู่เนาะ
เออ
ครับ คนละส่วน
จะมีกระบอกก็เจ้าว่าห้อยจะไประบายแบบกันการได้ว่าบวชมากก็บ่แม่นหน่อยปัญหาเราเด้เลยว่า พระนี่ต้องสำรวมกายวาจาและใจความเด้อ
ครับ
อ่านแกนี่กูลงไปหลุดบ่อน้ำเขาสอนแต่ความบ่ได้ยันเขานำขึ้นอีก
สาม <laughs> ลืมข้าวอีก
เรื่องบ่ได้ขาดสติบ่ได้เลย
ครับ ครับผม
แต่ท่านเนี่ยมันติดผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงนะ
ครับ
แต่ว่าว่ามั่นใจครั้งนี้เรื่องที่มั่นใจนี่ สามศูนย์กับศูนย์ห้านี่ล่ะมั่นใจคู่เดียวนี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็กลับเอารถอันมักจังใดก็ดีแต่ว่าก็หาทิพหาทิพแต่แน่นอนอยู่เด้อ
ห้าสิบห้าสิบ
รัฐบาลล่วงเฮ้อโน้มที่ล่วง
ครับ <laughs> นี่แหละครับผม
เออแต่รัฐบาลล่วงคือเบิดประเทศไทยคือวานล่ะ
เหล็ก แมน
เออ
บ่เขากับเฮา
กันกัน ว่าโยมล่วงนี่ก็ล่องมึงเงินแล้วรัฐบาลคืนทันที
ครับ
อาจิบอาจิบได้ยังเอาตัวนี้ละ
สามศูนย์ห้าครับผม
เออละมันใจอยู่เรียกสามตัวนี่
ครับ
แต่ว่ากับกันมันไว้เนี่ยเรียกความฝันมันมาไงไว้ให้นั่น แปดหกห้านั่น
แปดหกห้าครับผม
เออมันว่ามันมั่นใจอยู่หรอกว่ามันมาหงายไว้ให้นะฝัน
อืม
ยังบ่เช้ายังแม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้เลยลงย่างไปเบิ่งห่วยบ่แม่นดอกเว้ยมันฝันเลยว่ะ
<laughs> ครับ
เออ
อันเรื่องจริงคือสามศูนย์หาในฝันมันเป็นแปดหกหาครับผม
เออ อันนี้ก็ฝัน
อืม ครับ
แต่ว่าก็มักมักศูนย์หาแหละ
ปูมักศูนย์หาได้ครับผม
แต่มันหงายขึ้นมาแรกๆกันสามศูนย์คู่เดียวเลย
ครับ
มันว่าว้ายสามศูนย์มันจะออกดูว่าเดี๋ยวเรียกสามศูนย์มันนี่ไป แต่ว่ากับมัก คู่เดียวเนี่ยละเอารอดตั้งใดก็ถือคู่ดอกเลยว่าศูนย์เบิดประเทศเฮานั่นละสามสิบห้าสิบไปกันละ
ครับ ลองเบิ่งครับผม
เออ
เอานี่ครับ ตอนนี้ปูน พักอยู่ไสนี่ปูนี่
อยู่
ภูเขียวติ
เออผู้เขียว
แต่เป็นตาฮ้อนบ่ล่ะปูหรือว่า อยู่จังได
โอ้เดี๋ยวนี้ฮ้อนมีน้ำไม่ตายผู้ฮ้อนแบบตักแตกเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ว่าก็ ใจเย็นเย็นดุ่มดุ่ม
อืมแม่นอยู่ปู
มันติดสบายไปเองมันดอกยาง
ครับ
บ่ลำบากปานใดดอกมีโยมมีหยังแต่ถ้ามีน้ำมีหยังให้อยู่
ครับผม
เออ
เอา ก็ ไปเรื่อยๆปูจนมาฮอดอำเภอพลครับผม
เออ
อำเภอพล นี่แหละครับ ปูก็เอาเลขบึงมาฝากได้ครับผมกับเลขความฝันครับปูบุญหลายสายป่า ครับ ก็มาเชียร์กับสิรบกวนปูสำนีเด้อปูบัดนี้ครับผม ครับ
ครับ
กราบขอบพระคุณปูเด้อครับผมกราบนมัสการครับ
เออเจริญพร
นี่นะครับพี่น้องครับผม เลขบึ่งใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ครับขึ้นมาสามศูนย์ห้าครับสามศูนย์ห้า ส่วนเลขฝันปู ก็คือ แปดหกห้าครับผม ฝัน ฝันว่าไปเบิงอยู่หู้บึงครับพี่น้องเนาะครับ เป็นแปดหกห้า นี่ครับเอา เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับ สำหรับแนวทางตัวเลขของ ปู่บุญหลายสายป่าเด้อครับผมครับ นี่ครับพี่น้อง สามศูนย์ห้าครับ หูบึง เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเก้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ